สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังจะ ขน
แจกน้ำอ่ะ แจกน้ำมาบ้านหนองเปล่า
เปิดอยู่
เออ
ใช่
เอาวิ่งได้ไม่เละ อย่าเหยียบนะนี่มีน้ำมันนะ
ครับผม โอ้ รถขนขี้ไก่ครับโอ้ ตอนนี้กำลังจะไปขุดแล้วนะครับ ไปก่อนผมเลย ตรงนี้ขนอีกประมาณครึ่งวันก็ น่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าจะให้ไปเอาข้างในอีกไม่รู้ตรงไหนนะครับ มันจะมีบ่อใหม่อีก เพราะว่าไอ้นั้นทรายเยอะเลยครับขุดลึกประมาณ2 เมตรน่ะ ทรายหนาประมาณ2 เมตรกว่าเห็นเขาบอกงั้นนะ ตอนนี้ไมโครกำลัง เกลี่ยที่จะ ขึ้นไปยืนอยู่ข้างบน ไอ้ยา น่าจะให้ผมไปก่อนมั้ง หาเราไปก่อนก็ไปก่อนนะฮะ <laughs> ไหน มันไปอยู่ได้ไงอ่ะ
ดูก็บอกอ่ะ ตัวดำอ่ะ
เฮ้ย งูเหลือม เออไปอยู่ได้ไงน่ะ ลูกมันนะนี่โอ้ยอันตรายนะนี่จอดตรงนี้ ฮะพี่แหลม อันตรายนะนี่แบบนี้นี่ ไม่กล้าจอดนอน กลัวแล้วนี่ งูมันเยอะนะ
ไปลูกไป
เนื้อไปลูกไปกีทาไปตายบ่อย่างนั้นน่ะไอ้เลื้อยอย่างนั้นไปตายเหรอ เออ เอาไป <laughs> ไปรออีก ลงไปยัง มันจะปีนรถอีกมั้งนั่นน่ะ กัดไม่ตายหรอกมั้ง
งูเหลือม
เออ นั่นเลย
ไปไป ไป
ไปจอดอีท่าไหนให้มัน ขึ้นรถน่ะ นู่นมุดล้ออีกแล้วนะ
เดี๋ยวขยับหนีก่อน
เออ นี่มันนี่ โอ้ยมาได้ไงครับนี่ เงินทองนะนี่ ได้เงินก้อนใหญ่นะนี่ ได้เงินนั่นเลยพี่เนี่ย มีงู
โชคลาภขึ้นรถแล้ว
ใช่
หวยออกงวดนี้แน่งวดต่อไปเนี่ย
เออ เดี๋ยวจะซื้อเอา9แล้วมี9แล้วตัวหนึ่ง
อย่างนี้มันไม่เห็นรถเหยียบ ไปลูกไป ไป
ไล่ตูดมันดิ
ไปเร็ว ไป ไป เร็วไป อีกไป
เว้ย
ไป
ดีนะเจอตัวน้อย ถ้าตัวใหญ่นี่ยังไงอ่ะ
ไปลูกไป
ฮะ ฮะพี่แหลม ถ้าเจอตัวใหญ่เป็นยังไง
อยู่บนรถผมเหรอ ไปลูกไป งูเหลือมลูกงูเหลือม ไปลูกไป
ตอนแรกผมให้พี่ไปก่อนแล้วพี่ไม่ไป <laughs>
ไปเลยเข้าป่าเลย
เขาปลาอะไรอย่าลงน้ำนี่แหละ
ไปลูกไป
<laughs> ไปแล้วเต็มแล้วนั่น โอ้งู รู้จักขึ้นรถอีกโชคลาภ เอามาดูว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ตรงทางออกนะครับมันอันนี้ น้ำมันขังแล้วก็ตรงนั้นมันทางขี้เหร่ด้วย ถ้าจะลงรอดก็คันอื่นน่าจะรอดด้วยนะครับ เราก็ได้เอาจอบเอาไมโครน้อยเนี่ยนะครับไมโครน้อย เว้ยไอ้นี่ก็เห็น ตัวเงินตัวทองครับ โอ้ยลูกมัน ที่แรกผมเคยเห็นตัวแม่มันนะ อยู่ตรงแถวๆนู้นน่ะ โอ้ยโชคลาภโชคลาภ ทอง ทองไหลเข้ามา <laughs> เงินทองไหลเข้ามา มันต้องใช้ รถไถนะครับดัน ตรงนี้นะน่าจะใส่ท่อนะตรงนี้ ท่อสักอันหนึ่งนะครับ เพราะมันไม่มีทางน้ำไป นี่ตรงนี้แหละ กลัวแต่ไม่รอดตรงนี้แหละนะครับมันลื่น โอ้ ทางนี่เละตุ้มเป๊ะเลยครับแต่ก็ดีอย่างดีนะครับว่าทางมันแข็ง ผมก็ไม่ได้ขับเร็วนะทางที่ดีก็ขับใส่เกียร์สองไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องขับเร็วเดี๋ยวนงแนมหัก เราก็ เห็นหลุมก็หยอดมันหน่อย โว้ยดูทาง โว้ย เกรงว่าแถวนี้มีงูเหลือมเยอะนั่นนี่ เขาไปจอดอยู่นู่นตรงนู้นนะตรงท่อม ตรงนู้นนะถึงงูมันขึ้นผมนี่จอดอยู่ตรงที่โล่งตรงนี้ครับ น่าจะไม่มีงูเพราะมันไม่ได้เป็นป่าเนาะ ถ้าแถวนี้ผมก็ไม่ค่อยกล้าจอดนะกลัว เดี๋ยวก็จะรับรถ เพิ่มอีกประมาณ นี่4 5 6อีก2คันนะครับ เห็นเขาว่าจะเอารถเข้ามาอีก2คัน พอจะได้ ไปอีก ทางไกลอยู่ ประมาณน่าจะประมาณ2 กิโลอ่ะ น่าจะ2 กิโลกว่าตีไปเลย2 กิโล3 กิโลนี่แหละ ไปกลับก็6 กิโล คอยดูว่า จะมีรถคันไหนมาวิ่งบ้างนะครับ เผลอๆเจ้านางฟ้าอาจจะได้มาวิ่งงานนี้ด้วยนะครับ คอยติดตามตอนต่อไปนะครับว่ารถใคร จะได้มาวิ่งด้วย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ